กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังทุกครั้งที่ลุงจันทร์มาถ่ายคลิป ก่อนอื่นลุงจันทร์ก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงจันทร์นำในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ลุงจันทร์ก็ได้เดินทางมาทางบ้านโนนยางพ่อแม่พี่น้องก็มาหาน้องแดงอีกคือเก่าเนาะว่าเฮือนซานของเพิ่นเป็นจังใดเนาะก็ว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ห้องน้ำห้องในเพิ่นเนาะโดยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย ตอนนี้ลุงจันทร์ก็ได้เดินอยู่เดินบ้านของน้องแดงน้อยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ โดยกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งชม เฮือนซานของน้องแดงเนาะห้องน้ำเพิ่นเนาะว่า เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยบ่เนาะ โดย อันนี้ก็เป็น อ่าทางเดินเฮือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เดินก็ คักเนาะกว้างดูสะอาดดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็กำลัง ย่างเข้ามาหาน้องเนาะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็มาฮอดมาถึงห้องน้ำเพิ่นแล้วไปพี่น้องเลย กระทางสร้างเพิ่นก็มาเด้อ สบายดีเด้อสร้าง โดย มาแล้วได้มื้อนี้เนาะ มาเด้อ
เออแล้วอยู่โบก โบกอยู่ทางในเลย
เรียบเป็นที่เรียบร้อยยังแต่ติดบานประตูเนาะ
เออ
โอ้มื้อนี้น่ะสิสำเร็จเสร็จสิ้นมื้อนี้เนาะ อ่าก็หัวส้วมตั้งนะว่าสร้าง
ตั้งแล้ว
โอ้เทพื้นเรียบร้อย
เทแล้ว
โอ้ตัว มาแรงก็ใส่ได้แล้วซะ
ยังอยู่ดอกแรงยังบ่ได้ดอก
โอ้ยังบ่แห้งคักเนาะ
เพราะว่าเพิ่น เฮ็ดออกมาแบบใหม่ให้เฮ็ดแบบใหม่ให้อีก
โอ้เฮ็ดเบ็ดได้ไรบาดนี้
เฮ็ดเป็นเหลี่ยมเฮ็ดเป็นโถตั้งโถเป็นเหลี่ยม
โอ้เป็น
เพิ่นอยากได้เป็นเหลี่ยมเฮ็ดให้มันใหม่อีก
เป็นเดียม โดยโดยตอนที่ว่าที่เฮ็ดนั่นเอาออกแล้ว
อืม
ม้างออกแต่เฮ็ดใหม่บาดนี้
เออมาออกเฮ็ด้ใหม่เฮ็ดเป็นเหลี่ยมมัน
โอ โดยโดย ทาง โดยโดยทาง เอฟ ซี เพิ่นบอกมาบ่
เออ
อืม เอฟ ซี เพิ่นบอกมาว่าให้เปลี่ยน ไอ้ส้วมเนาะเปลี่ยนเป็นเหลี่ยมให้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่า
ว่าขึ้นง่าย
โดย
ยันคนเฒ่าคนแก่ยันขึ้นยากยันลื่น
<laughs> แม่นแม่นแม่น เพื่อย่านคนเฒ่าคนแก่เนาะ สั่นบืนๆลาวเพื่อย่านล่มคือว่าอะไรเนาะ
เออเพื่อยันล้มยันลื่น
<laughs>
ขยายกว้างก็เฮ็ดเป็นเหลี่ยมเอา
โอ้เฮ็ดเป็นเหลี่ยมเอาเนาะเพิ่นก็รอบคอบดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดก็ได้อยู่เพราะว่าห้องน้ำมันบ้านเนาะ
อืม
ก็ว่าแบบห้องน้ำแบบทั่วไปเอตามห้างตามอีหยังเงี้ยว่าเราอยากใช้แบบนี้เนาะ
แม่นแหละ
อันนี้ห้องน้ำน้ำเฮือนน้ำซานเนาะก็เฮ็ดเป็นเหลี่ยมซี้แหละธรรมดาเนาะ
อืม
ก็เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นขึ้นว่าซั่นซะพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้โอเนาะ
อืมทางเพิ่นก็เฮ็ดให้บ่บ่ยากดอกเพิ่นแก้ให้
แม่น <laughs> โดย
ว่าแต่ว่าอยากได้ไปได้เพิ่นก็เฮ็ดให้
โอ
เพิ่นแก้เอาให้ไหม
้ โดยโดยโดย
บ่ยากเพิ่นน่ะ
ก็มีก็มีท่ออย่างอื่นก็บ่ได้แก้เนาะแก้แต่ว่าหัวส้วมอันเดียวเนาะเฮ็ดเป็นเหลี่ยมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ เออ
อืม ก็สร้างเพิ่นก็ เป็นใจให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้จะว่า ขัดข้องเนาะแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่า เอฟ ซี เนาะแนะนำมาเนาะหรือว่าบ่ ให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้ทางสร้างเพิ่นก็แก้ให้ทันทีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ยากเนาะ โดย ว่าห้องน้ำมันก็ห้องบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเรือนของน้องแดงน้อยเนาะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็สิได้ถ่ายทางข้างหลังเด้อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะทางห้องน้ำเพิ่นหรือว่าสิเป็นพวก ไอ้ท่อส้วมเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ใช้ก็เออก็ดูได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ดูได้ชมได้เนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ใช้
ใช่บ่
<laughs> โดย
ใช่บ่กล้าบ่
แม่น
บ่กล้าเบิ่ง
ครับ ทำใช้ได้ก็บ่กล้าให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ โดย ก็ถือว่าห้องบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางตอนนี้เพิ่นก็ทางสร้างเพิ่นก็ได้เฮ็ด แล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นจำนวนหกท่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้างหลังอันนี้ข้างหลังห้องน้ำเนาะอันนี้ก็จะเป็นสาขาห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรียกว่าได้เนาะ อืม คัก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 ห้องน้ำเพิ่นนะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็ยืนอยู่ทางตะเวนขึ้นเนาะให้พี่น้องก็ได้ส่องเข้าไปก็เห็นเบิดเลยเนาะทางเฮือนของน้องแดงน้อยเนาะหรือว่าสิเป็นอันต่อเติมใหม่เนาะก็เห็นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเร่งด่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องน้ำทางด้านในเนาะก็ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ ทางสร้างมันก็หิวอยู่หิวเข้าไปเนาะก็สิผสมอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าสบายดีเด้อสร้าง โดย อ่าอ่าเฮ็ดเป็นเหลี่ยมเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อว่าเฮ็ดเพื่อไว้เพื่อคนเฒ่าคนแก่เนาะ แล้วภาษาวัยรุ่นก็ขึ้นได้อยู่ดอกกลัวผู้ใหญ่เนาะเพิ่นเนาะทางพ่อแม่ของน้องแดงเนาะ ก็ขึ้นยากเนาะครับเพราะว่ามันบ่มีเหลี่ยม ตอนนี้ก็มีที่ยืนแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อบ่สุขโดยสบายดี
เจ้าสบายดี สบายดีเนาะ
หากันมาบ่
ทางบ่าวจันเนาะเจ้าหาสิมานี่แหละ
โอเค กลับมา
มาหาแม่ใหญ่เพิ่นแล้วบ่
กำลังสิมาหาพ่อแม่พี่น้องเลยจักเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ฮู้นะ
เจ้า เจ้าสบายดี
สวัสดีอ้าย
สบายด
เจ้า
สวัสีดีอ้าย
โดยโดยโดยน้อง
อันแม่ใหญ่นี่เฮ็ดอย่างนี้เนาะนี่นะ
จักตอกให้พัวมัดนะ
จักตอ โอ
โอ้มัดอัน้เฮ็ดหัวนะหั่นบ่
เฮ็ดหัวมาได้ทั่ว
โดย
นึกว่าตอกมัดก้านะ
หัว มัดอันว่า
มันหัว
ต้นม่วงต้นหยังเพิ่นเนาะต้นหมากมี่เนาะทุกอย่าง
อืมโดย
ที่เพิ่นได้
แพ้ไม้มาให้เอ้ย
มาบริจาคปลูกนะเพิ่นก็จะได้เฮ็ดหัวอย่าง
ผัวมาให้
โอ้ผัว
ดี
โดย
อืมล่าไม้ใส่ผัว
จัก
ไม่เนี่ยละเบรกมาบ่
โดย
โอ้ไม่เจ้าจักมานี่
อืม
อืม
อ๋อเจ้าจักตอกเป็นเนาะ
จักเก่งเนาะ
จักจักไม่เก่อีกติ
แม่นจับกระจักไม่เก่งต่างหากเนาะ
<laughs> บ่ธรรมดาเด้แต่ว่ามันเฉียวใส่มือคือเพิ่นว่าได้คือลำเพลงได้
เป็นจังใดเนาะเจ้เพิ่นว่าบ่สำบายนะไข้ในบ่ เจ้านะ
ไป
ว่าเจ็บท้องว่ะได้ยินข่าวว่า
เจ็บท้องบ่เจ้าน่ะ
โดย
โอ้ไปหาหมอ
ดีขึ้น
เป็นทีมห้อยแล้ว
ไปหาหมอเข้ามากระเพาะ
โอ้กระเพาะ
โอ้ กระเพาะไปได้บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่จักนี่
กระเพาะมือคอยกินตำบักหุ่ง
โอ
โอ้้มันพิษกระเพาะอยู่
เออ
โดยโดยพิษ
แล้วกระเพาะเนาะ
เออ
ตำมังหุ่งบ่
พิษตำบักหุ่ง
อื
เจ้ามันเลยขึ้น
ม
วิขึ้น
โดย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 
ฮ้อนวูบัวมันขึ้นน่ะเจ็บ
โดย เจ็บแล้ว
โดยเนาะ
อืมหอมดูเนาะ อ่าเจ็บจักมือเอ้ย จัก
โอ้ เจ็บช่องมือชาบมือมันนี่แหละเขาเจ็บนะ
โอ้ กะ เจ็บสามมื้อนี้ติ
เจ้าก็สมควรเนาะ
คอยกะไปนอนย่างห้วนจะเทียงนี่
โอ
กลางคืนนั่นบ่หรือว่ากลางเว้น
้
ทั้งคืน
กลาง โอ
กลางคืนซ้ำเนาะย่าง
้กลางคืน
อื
หวน
เจ้าคือบ่
ไผ
อย่างไปย่างมาคอยมาจักในเหตุคอยพุกผัวล้นผัวอ้ยู่อ่ะ
บอกอ้ายเพิ่นเนาะ โอ
โดย
เออเฮาว่าเฮ้ยว่าเบิ่งคอยขอคอยเป็นหยังเจ็บท้อง
โอ
ผัวก็โอ้ยเจ้าตายซะเฮ้ยป้ากูบ่จักน่าตอบเลยเต็ง
้ โอ้ เราเว้าสิบ่
จะว่าเราว่าซั่นบ่
โดย
เราว่าหยอกเราว่าหยอกชื่อไปจัก
เราสิกล้าเว้าบ่เนาะ
เอาอุ้ยคอยว่า เบิ่งคอยก็เฮ้ยว่ะกินจาได้ก็บ่เช้าว่าเจ็บไป้กิ้วกิ้วจะรออีนอนก็บ่รับคืนนี่
เออ โอ โดยโดยโดย โดย
เฮ้ยคือว่า
เออ
เจ้าบ่บอกน้องแดงนำเฮ้ยเจ้าบอกบ่
ก็บอกไอ้แดงก็หูอยู่
โอ
เนาะ
้ เราก็เป็นห่วงเจ้าอยู่ติน้องแดง
มันห่วงอยู่
แน่
เจ้า
ก็มีผู้ห่วงอยู่แม่เอ้ยส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
เจ้าก็ไข้แน่ละว่าบัดนี้
ใครแน่ได้กิน
ไป
โอ
จา
แต่เช้าไปแต่เช้าบ่ไปเช้านี่นะ
้ โดยโดยโดย
โดย
เจ้าไผพาไปนะ
เอื้อยได้พาไปเขาก็ลืมมันชื่อแล้วแหละ
เอื้อย
อืม
เอื้อยเจ้าบ่
นะเอื้อยผู้มาสัมภาษณ์มาแต่เช้าหาผลไป
โอ้ แม่น้องมินตา
โดย
โอ้พุ่นเนาะแม่นว่าน้องมินตาเนาะ
เจ้าแม่นแล้วเนาะ เจ้า
หาผลไป
โอ้ไปห้องหมอไสนี่
นั่นมันมันพีนี่นะ
โอ้ห้องหมอนี่
คลินิกอีเถอะบันพีนี่เนาะ
โอ้สุขศาลาเนาะแต่มันพินใต้อีกบ่
โดย โดย โดย
ไปแล้วก็เขาแต่งยาให้กินเนาะ
อืม
พระจันตาให้
อ่าก็ใครแน่เลย
เจ้า ไปได้ใครมา
มาแล้วใครแน่หนังได้อะโก้ยหนังชีวิตไปทางเกือบ
เจ้า
เกือบตายคนขบท้องตัวเอง
โอ้
อือ
เนาะ
โดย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  บ่ตายบ่ตาย
ก็ดีมุกดีใจนำเนาะที่ได้
โดย
ก็ยังใครมาแล้ว
แม่น
เจ้า
ลูกดีใจแล้วใครนี่แหละวะ
อืม
สดชื่นขึ้นมาเลยเด้คำบ่ไข้แล้วซุ่งที่จักตอกบ่ได้ดอกมึง
แม่น
เนาะ
เบิ่งคักแล้วเนาะ
เออ <laughs> กะเช้าพร้อมมาแล้วบ่ได้ว่าใครได้เช้านำเนาะ
หน้าแล้วก็ชื่นได้บัดนี้เนาะ
แม่นโดย หน้าเราก็ซื่น ใส่ชุดก็ คักเนาะ
คัก
เสร็จแล้วก็
เสื้อ
บ่
งามได้บัดนี้นะเออ
สีแดงแม่น
โอ้ยมีเงินเด้บ่มีเงิน
โอ
โอ้
ไปหา
ย
บ่
หมอเบิดแหละ
บ่บ่มีก็อย่าดอกเจ้าน่ะ
เจ้า บ่เป็นหยังเนาะ
สวยงามคู่มืออยู่แล้ว สวยวันสวยคืนอยู่แล้วเจ้าน่ะ
โดย
<laughs> บ่ว่าแต่เอาเงินเอาคำดอก
เอาอย่าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
โดย
เจ้าโรคกระเพาะก็ให้มันหายโศกหายเศร้าเนาะบ่ให้มาใกล้เนาะ
แม่นแม่นให้ไป
โดย
เจ้า
ไกลๆดิ
สา
เจ้า
โรคกระเพาะน่ะให้ลง
ธุ
เจ้าอยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำให้โชคให้มาเด้
ใต้ลงต่ำซะโดย
สาธุ
อเจ้า
โดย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 
โดยโดย
เจ้า เจ้าไปก่อนตอนนี้จะไปหาเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อ
ให้หลับหน้าให้หลับหน้าได้ไวๆเนาะ
โดยโดย
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี
โดยโดยโดย กลับมาฮอดนี้เฮาก็คุยกับเอื้อยนาน สักพักไปพี่น้องก็ฮู้เรื่องกันเนาะก็สิได้ล่ำลาเอื้อยก็คำนานพอสมควรเนาะก็สบายดีเอื้อยโด
โดย สบายดีอ้าย
ยโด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 ย
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดย สบายดีเด้อน้องแดง โดยสบายดี สิไปใช่ละ หึ
มาแต่ มาแต่สายเบา
โอ้แต่งตัวสวยแท้มื้อนี้เนาะใส่เสื้อสีม่วงอีก
เลย
เออสวยเป็นพิเศษมื้อนี้เนาะ อ่ากินข้าวกินน้ำหรือยังลูกยามเที่ยง
กินแล้ว
โอ้เฮ็ดหยังกับข้าวสู่สร้างกินมื้อนี้ จำลุงได้บ่ล่ะ
ชาแนล
ลุงจันทร์ เออลุงจันทร์ Channel โอเคก็น้องแดงน้อยเพิ่นก็อาการก็ โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็
ตำบักหุ่งกับปลา
สติเพิ่นก็ ฮะ
กินตำบักหุ่งกับปลา
โอ้ตำหุ่งกับปลาโอ
โดย้
ปลาแห้งบ่ ปลาแห้งบ่ล่ะ
ปลา อ้ายเขามีชื่อ
โอ้อาไผมีชื่อมา
โดย
ตำหุ่งไผเป็นผู้ตำ
สร้าง
สร้างตำเอง
โดย
โอ้น้องแดงน้อยคือบ่ตำบ่นี่
บ่
แต่ธรรมดาอีหล่าตำเก่งได้ ตำแซ่บได้เนาะ
โดย
ก็มามื้อนี้ก็เฮือนของน้องแดงน้อยเนาะแล้ว ทั่วบ่ได้เนาะก็เหลืออีกทั้งหน้าน้อยหนึงเนาะ
โดย แม่น
ก็ดีใจเนาะล่ะเนาะ โดย ดีใจบ่ล่ะ โอ้ถ้าดีใจเด้ซะ
เย
เย้่ห้องน้ำก็แล้วแล้วเนาะ
โดย
ก็สิได้ใช้แล้วทางห้องน้ำของแม่ของเด็กน้อยเนาะ
โดย
ก็ลุงจันทร์ก็ดีมกดีใจน้ำลายเด้อ โดย น้องน้อยบ่มีหยัง
มี
อ่า
เบิ่งหาจังว่ามีเงินอยู่จ้ะ
มีเงินอยู่ปะยะ
มีแต่เครื่องสำอางแล้วน้องแดงน้อยนะมึง
โอเค มึงว่าไปยัง
เจ็บท้อง
เพิ่นเจ็บท้องโอ
โอ้เจ็บท้อง้เนาะ
เพิ่นเจ็บท้องเพิ่นเป็นเจ็บท้องได้ได
ถามเพิ่นบ่ได้เฮาก็บ่รู้
โอ
โอ้ได้พาพาไปหาหมอบ่
้
ไปแล้ว
ไปหาหมอแล้วโอ้ย
เพิ่นว่า ท้องท้องหยังล่ะเพิ่นว่า
อ๋อเจ็บท้องเอ็นบ่ หรือว่าท้องกระเพาะ
ท้องกระเพาะพุ่นล่ะ
โอ
อืม้ท้องกระเพาะเนาะ
ท้องกระเพาะเนาะ
โดย
ต้องพยายามน้องน้องเด็กน้อยก็พยายามให้แม่เพิ่นกินเผ็ดกินเค็มเนาะกินของดองเพื่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เตือนเพิ่นเรื่อยๆเนาะเพราะว่า
โอ้
โดย
กลัวจะดงจะลืมเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
น้องเด็กน้อยก็เตือนแม่เพิ่นนำ
โดย
ยันแม่เพิ่นบ่จื้อเนาะ
โดย
โดย
บ่ว่าบ่ให้กินเผ็ดเด้อแม่เอ้ยซึ่ง น้องแดงน้อยก็ทำจืดๆให้เพิ่นกินเนาะ
ไปพาไปนะ
บ่รู้
บ่ฮู้
เราบ่ได้ไปนำเพิ่น
โอ
อื้
แม่เพิ่นไปกับไผซะ
ม
จักไปกับไผ
เพิ่นขี่รถใหญ่บ่หรือรถจักร
อืม
รถจักร
โอ้ขี่รถจักรเนาะ
โดยที่เราจัก
โดยโดยโดย
ไปมาหานี่ก็อบรมกับน้องแดงน้อยลานพอสมควรเนาะอย่างสั้นกับลุงจะได้ขอโตวกลับก่อนนะล่ะเด้อโดยสบายดี
โดย สบายดีอยู่แฮอยู่ดีมีแฮงเด้
โดย โดยโดยโดยขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้ออีด่าเด้อ
อ โดย
อ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศปลูกต้นไม้ของ น้องแดงน้อยเนาะให้พี่น้องทางแม่เพิ่นก็ปลูกอันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอให้พี่น้องเลย ต้นที่สองนี่ก็จะเป็นต้นมะขามเนาะโดย อันนี้ก็เป็นโหระพาพ่อแม่พี่น้องก็ปลูกตามคันร่องเนาะ โดยใช่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อกับทางฝีมือของแม่น้องแดงน้อยเนาะหรือว่าน้องแดงน้อยก็ซอยกันปลูกพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ หรือว่า สิเป็น เอฟ ซี ในประเทศหรือต่างประเทศก็ ขอขอบบุญขอบคุณคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยก็ ที่ติดตามส้มซ่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ กลับมาฮอดนี้ก็ลุงจันทร์ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี